กราบสวัสดีท่านนักตกปลาที่รักการตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่องเอเวตกปลานะครับซึ่งวันนี้ครับผม เออเดี๋ยวถ้ากล้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องขออภัยนะครับถึงผมได้ผมเพิ่งได้ปลาตัวแรก <laughs> ปลาตัวแรกของปีนี้เลยครับเดี๋ยวครับ นี่ครับโอ้ยนี่ครับ <laughs> นี่ครับผมตัวแรกของปีไอ้แว้นเลยครับโอ้ดูผอมฮะตัวเนี้ย ผอมมั้งไหน นี่ครับ ก็เป็นไซส์แว้นครับ ก็พอได้ครับโอเคครับรอติดตามตัวต่อไปเลยครับไปวู้ อุ้ย อุ้ยลุดลุด อยู่ โอ้โหตัวแค่นี้กัดดุมากท่านผู้ชม กูนึกว่าไซส์โล ตัวแค่เนี้ย ฮะ เออ ตัวแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยคิดว่าไซส์โล เออ สีขีดสาม โอ้โห นี่ครับนะ ก็แต้มที่สองของผมวันนี้ ตัวที่สองของปีใหม่นี้เลยครับ ก็ ตอนแรกกัดนี่อย่างดุเลย <laughs> ผมคิดว่าไซส์โลโอ้โหกัดเสียงคือแบบอย่างดัง พอวัดมาเท่าไหร่ครับสามขีด <laughs> โอเคครับตัวนี้ก็น่าจะเก็บทำปลาเค็ม รอแต้มต่อไปเลยครับบาย วัดไม่อยู่ได้ไงวะ วัดไม่อยู่ อะไรวะโอ้โหรอเงียบก่อนนะ ตอนนี้ผมว่าบรรยากาศน่าจะเงียบละ คือขอโทษด้วยครับคำหยาบ <laughs> มันหลุดจริงๆนี่ เดี๋ยวผมจะย้ำมันมาอยู่ คือมันกัดแล้วมันคายเร็วมากนะผมกำลังเผลอด้วยรถคันวัดเลยอะ แทบไม่ได้ส่งเลย โอ้ย้ำนานมากกว่าจะออกมากัด ผมเช็คคลิปเมื่อกี้แล้วคือ <laughs> มันกัดแบบ <laughs> รถคันส่งไม่ทันครับ คือจังหวะนั้นผมวัดสวนเลยก็ได้มันกัดกระชากมือผมไปเลย